การที่คนหลายคนจะลงจากหลังคาใช้เวลาพอสมควร ประการแรกคือแม้ตัวบ้านจะไม่สูง แต่กระโดดลงไปตรงๆยังคงเสี่ยงมาก ผมจึงได้แต่เกาะชายคาพยายามย่อนตัวลงไป จึงสามารถลงถึงพื้นอย่างมั่นคง ประการสองหลังวันจินลงกระโดดลงไปเป็นคนแรกไม่มีท่าทีจะรอพวกเราเลย ดังนั้นการจะลงไปได้ทั้งหมดไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย โชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุ ได้เดินบนพื้นอีกครั้งสายตาของผมจึงจ้องเขม็งไปข้างหน้า สีสันที่ตอนแรกดูแล้วงดงามตระการตาตอนนี้ยิ่งแสบตาจนปวด แต่ก็ต้องจำลืมตาไว้ ความรู้สึกกดดันข้างนอกยิ่งชัดเจน ขมับผมสองข้างเหมือนโดนเข็มแทง สีหน้าฉินอีเหิงกับไปไข่ไม่ได้ดีไปถึงไหน เดินต่ออีกระยะหนึ่ง ตะเกียงในมือว่านจินหลงยิ่งลุกโชน เดิมทีข้างนอกนี้ทั้งร้อนทั้งแห้งอยู่แล้ว แถมยังประคองไฟกองใหญ่ ผมเดินตามข้างหลังเห็นที่ท้ายทอยเขาเหงื่อเปียกโชก บ้านที่เราจะไปเป็นสิ่งปลูกสร้างสูงที่สุดในเมืองนี้ รอบข้างก็มีอาคารสูงเช่นกัน แต่ยังคงเตี้ยกว่าหลังนี้อยู่สิบกว่าเมตร เห็นแต่ไกลคล้ายป้ายห่วงซุยมหึมา ทำเอาอดกังวลไม่ได้ว่าที่นั่นอาจเป็นที่ฝังศพตัวเอง ก่อนหน้านี้อยู่บ้านตึงเครียดมากจนลืมความกระหายน้ำ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกปาดคอแห้งผาก จึงคลำเป้ตามสัญชาตญาณและเพิ่งนึกได้ว่าโยนทิ้งน้ำไปหมดแล้ว กลืนน้ำลายไปหลายคำ รู้สึกในลำคอเหมือนโดนมีดกรีดจนอยากอาเจียนเป็นเลือด เดินไปอีกราวร้อยกว่าเมตร อาการปวดหัวของผมก็ยิ่งรุนแรง นี่ทำให้ผมนึกถึงโรคที่สูงและเริ่มกังวลว่าอาจสูญเสียสติสัมปชัญญะ แต่ตรงนี้ผมไม่กลัว ที่ผมกลัวที่สุดคือจะกลายเป็นตัวถ่วงของไปไข่กับฉินอีเหิง แต่ผมก็แข็งใจไว้อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ผมเริ่มรู้สึกหน้ามืดอาจเพราะสีส้มรอบบริเวณมันจ้าเกินไป ผมลองหยีตาแต่ไม่ได้ช่วยเลย ตอนนี้สมองเบลอไปหมด ผมได้แต่อาศัยสัญชาตญาณเดินตามเงาหลังของว่านจินหลง ผมนึกถึงอดีตมากมายโดยไม่รู้ตัว นึกถึงเรื่องตอนเพิ่งเข้าวงการ และเรื่องประหลาดอื่นๆที่เคยประสบ แต่ที่นึกถึงมากที่สุดยังคงเป็นความทรงจำก่อนเข้าวงการ ผมคิดบางทีวันเวลาเหล่านั้นต่างหากที่ควรค่าแก่การระลึกถึงมากที่สุดสำหรับผม ชินิเหิงแตะที่แขนผมเบาๆ คอยพยุงไว้ ดูเหมือนจะกลัวผมหกล้ม ผมอยากหันไปยิ้มให้เขา แต่จู่ๆบางอย่างก็วาบเข้ามาในสมอง ดูเหมือนผมเคยผ่านฉากนี้มาก่อน ไม่ต้องฝืน ฉันช่วยนายเอง ชินิเหิงดึงผมชิดเข้าไป ผมอยากปฏิเสธ แต่พบว่าร่างกายผมสูญเสียการควบคุม จึงปล่อยให้เขาพยุงผมเดินโซเซต่อไป ยิ่งเดินผมยิ่งเลอะเลือน ขณะเลอะเลือนอยู่ผมเห็นภาพบางฉาก แต่ผมแยกแยะไม่ออกว่าเป็นความทรงจำหรือภาพหลอน ดูเหมือนผมจะยืนอยู่ที่เชิงเขาเขียวชอุ่ม ท้องฟ้าไม่มีแสงแม้แต่น้อย ผมตื่นเต้นมาก ดูเหมือนรอบข้างจะมีบางอย่างคุกคามผมอยู่ ผมพยายามจะหลบเข้าพงหญ้า แต่ผมย้ายไปหลายจุดยังคงรู้สึกไม่ปลอดภัย ความรู้สึกเช่นนี้ทำเอาหายใจไม่ออก ผมรู้สึกหัวใจเต้นรัวจนกระดอนถึงคอหอย จู่ๆผมพลันพบว่าไม่ไกลนัก มีแสงไฟจุดหนึ่ง ผมเดินไปทางแสงนั้นโดยไม่ต้องคิด ราวกับแสงจุดนั้นสว่างขึ้นเพื่อผม การเดินในพงหญ้าลำบากมาก ขาพลิกหลายครั้ง แต่ผมไม่รู้สึกเจ็บ แสงจุดนั้นดูเหมือนใกล้ แต่ผมเดินอย่างไรก็ไม่ถึงสักที ระยะห่างไม่ได้ลดน้อยลงถอยลงเลย ตอนนี้พงหญ้าข้างหลังผมเริ่มมีเสียงสวบสับแปลกๆ ผมรู้ว่าอันตรายใกล้เข้ามาแล้ว จึงรีบเดินเร็วขึ้น ตะบึงในพงหญ้าอย่างไม่คิดชีวิต ตามด้วยตัวโดนเกี่ยวจนไม่รู้กี่แผล ที่ไหล่ก็ไม่รู้ชนถูกอะไร รู้สึกเจ็บ เอื้อมมือลูบดูปรากฏว่าเลือดไหล แต่คราวนี้ผมเข้าใกล้แสงนั่นจนได้ เป็นกองไฟกองหนึ่ง ข้างกองไฟมีเงาร่างคนคนหนึ่งหันหลังให้ผม ผมตะลึงตามสัญชาตญาณ เพราะผมพบว่าเงาร่างนี้คุ้นมาก ช่วงขณะที่ผมลังเลอยู่ พงหญ้าข้างหลังก็มีเสียงกราวใหญ่ รู้สึกมีบางอย่างกระโจนใส่ผม ผมแหกปากร้องตามสัญชาตญาณ คนข้างกองไฟหันควับมาทันที พริบตานั้นคล้ายเวลาหยุดลง ผมไม่รู้ว่าพริบตานั้นผมได้รับรู้ข้อมูลมากเกินไป หรือว่าทุกอย่างนี้ถูกลิขิตไว้จริง ผมเห็นคนที่อยู่เบื้องหน้าถึงกับเป็นตัวของผมเอง ภายใต้แสงไฟผมเห็นใบหน้าตัวเองไร้ความรู้สึกใดๆ ฉายแววสงบนิ่งไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดๆ แล้วผมก็ได้ยินเสียงพูดกับผม คุณมาแล้ว จากนั้นผมก็โดนของที่มาข้างหลังชนจนล้มลงไป ขณะสติเลอะเลือนผมได้ยินเสียงคนเรียกเจียงซั่วและโดนตบหน้าหลายฉาด ตอนแรกตบจนผมวิงเวียนกว่าเดิม จากนั้นค่อยๆรู้สึกเจ็บ ผมจึงลืมตาขึ้นตามสามัญสำนึก ไปไข่กำลังก้มมองที่ดูผม ล้วงขวดน้ำออกมากรอกผมหลายอึก รู้สึกเขายังชั่วบ้าง รอบข้างไม่มีแสงสีส้มแล้ว แต่เห็นตะเกียงของว่านจินหลงยังคงลุกโชน และเราได้เข้าสู่อาคารสูงสุดที่สูงที่สุดนั้นแล้ว ผมลุกขึ้นนั่งเห็นด้านขวามือมีโพรงใหญ่ ขนาดเท่าตัวคน เป็นโพรงที่โดนเจาะทะลุเหมือนกำแพงข้างนอก หาเอ้ยผมฝันไป ผมปาดเหงื่อที่หน้าผาก ผมสลบไปนานแค่ไหนอะ ไม่นานเราก็เพิ่งถึงแกอย่าเพิ่งลุกขึ้นยืนดูบนหัวแกก่อนฉันกลัวแกจะช็อก ไปไข่ชี้ขึ้นไป ข้างบนดูบุหรี่คำหนึ่งผมแงนหน้าขึ้นก็ตกใจอาศัยแสงจากตะเกียงวันจินรงที่เข้าสู่สายตาล้วนเป็นตู้เสื้อผ้าพิลึกพวกนั้นข้างในสิ่งปลูกสร้างนี้ถึงกับกรวง แงนหน้าดูแล้วนอกจากจุดเล็กๆที่เราอยู่กันทุกที่มีแต่ตู้เสื้อผ้าเต็มไปหมดกองจนถึงเพดานแฝงตัวในเงามืดแน่นขนาดจนนับไม่ถ้วนว่ามีจำนวนเท่าไหร่ คนเหล่าเหมือนอยู่ในสนามประลองสัตว์แต่แน่นขนาดจนทึบไม่ใช่ผู้ชม หากแต่เป็นตู้เสื้อผ้า แม่งนี่มันอะไรกัน ทำไมดูแล้วเหมือนเจดีย์ ผมรู้ว่าบางศาสนามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างแบบนี้พอเดินเข้าไปทุกด้านจะมีแต่พระพุทธรูปโดยทั่วไปเจดีย์จะสูงมากพระพุทธรูปที่ระดับยิ่งสูงจะถูกตั้งไว้ในที่สูงตามลำดับ แต่ตอนอยู่ชั้นล่างจะไม่มีทางเห็นพระพุทธรูปที่อยู่บนยอดเจดีย์เลย ผมคิดพลางพยายามเบิกตากว้างเห็นแค่เพดานอย่างเลือนลางผมกล่าว ทำไมตู้พวกนี้มาอยู่ที่นี่อ่ะ อาจเป็นเพราะมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วที่พวกเราหาเจอล้วนมีคนขนออกไปเจียงสู้นายดูสิบางตู้ประตูเปิดอยู่นายเอาเชือกมาฉันจะขึ้นไปดู ชินที่เหิงรับเชือกแล้วทดลองมัดเงื่อนสำหรับการปีนป่ายแต่ไม่สำเร็จ เขาจึงทดลองปีนด้วยมือเปล่า ยังดีที่ตู้ที่เปิดอยู่ใกล้เหล่าที่สุดสูงแค่ เจ็ดแปด เมตร แต่ผมที่อยู่ข้างล่างดูแล้วยังคงเสียวแทน ชินที่เหิงคล่องแคล่วมากปีนไม่กี่ทีก็ถึงข้างตู้พลิกตัวมุดเข้าไป ไม่เห็นเขาอีกแม้แต่เงา ผมเคยสัมผัสตู้เสื้อผ้ามาหลายครั้งรู้ว่าในนั้นกว้างแค่ไหนนึกในใจว่าชินิเฮิงต้องพบอะไรแน่ และแล้วก็เป็นความจริง เขาปีนลงมาอย่างรวดเร็วจนหอบ ในนั้นมีอะไรอ่ะไปไขรีบถาม นี่ไง ชินิเฮิงแบมือพริบตานั้นมีผงดินทรายไหลจากง่ามนิ้ว นี่เป็นดินโคลนจากแม่น้ำมรณะแต่แห้งไปนานละ ชินิเฮิงตบมือ ทีนี้เราไปดูพวกที่ยังไม่เปิด ชินิเฮิงเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าใกล้ที่สุดยื่นมือเปิดประตูช้าๆ หัวใจผมกระดอนถึงคอหอยดูเหมือนประตูตู้จะไม่เคยเปิดนานส่งเสียงเอ็ดอาร์ตเหมือนภูตผีร่ำร้องพอประตูเปิดออกผมรีบส่องไฟฉายทันที เห็นในตู้มีร่างคนเปลือยยืนอยู่คนคนนี้ผิวหนังแห้งกรังกลายเป็นซากไปแล้ว ผมนึกถึงซากศพที่เคยเห็นในตู้ก่อนหน้านี้นึกในใจว่าที่นี่เป็นสถานที่สำหรับกลับสู่โลกหรือ ดูจากขนาดแล้วแม่งน่าจะเป็นฐานสาธิตการคืนชีพสู่กลับสู่โลกกระมัง ผมกล่าว ศพพวกนี้ใช้สำหรับกลับสู่โลกหรือแต่ทำไมพวกมันถึงไม่มีชีวิตล่ะ ที่มีชีวิตจำนวนน้อยและไม่มีใครรับประกันได้ว่าพอคืนชีพแล้วจะเป็นอะไร จู่ๆวันจิโหลก็พูดขึ้นอย่างไม่มีที่มาที่ไป เขาพูดเพิ่งขาดคำผมก็ได้ยินเสียงประตูตู้เหนือหัวผมดังแอดพวกเราตื่นตัวพร้อมกันเหมือนเผชิญศึกใหญ่ ยังไม่ทันมีปฏิกิริยาใดๆพลันเห็นเงาสีขาวโพลนร่างหนึ่งหล่นตุ๊บลงกับพื้น งี่เง่าหลบแล้วไปไข่ตะโกนแล้วพุ่งใส่ ผมถอยหลังไปหลายก้าวมองดูให้ชัดที่แท้เป็นคนคนหนึ่งไม่แตกต่างจากศพที่พบในตู้ ผมถอนใจเฮือกสถานที่นี้แม้จะพิกลแต่อย่างน้อยยังคงเป็นไปตามกฎฟิสิกส์ บ้านหลังนี้ไม่ได้ซ่อมแซมมานานข้างนอกทำจนเหมือนวันสิ้นโลกอาจมีแรงสั่นสะเทือนอะไรเล็กน้อยพอดีจึงทำเอาศพหล่นลงมาก็เป็นได้ ผมแหงนหน้าขึ้นบ้านนี้สูงขนาดนี้อย่าว่าแต่ร่วงลงมาศพหนึ่งเลยต่อให้เป็นเศษหินเล็กๆร่วงลงมาก็ทำให้คนตายได้ พอคิดเช่นนี้ผมก็รู้สึกกังวลจึงยกเป้ขึ้นปิดหัว ศพนั้นหล่นลงมาเละจนดูไม่ได้แต่บาดแผลที่เปิดออกไม่มีเลือดไหลเห็นแต่เนื้อเน่าสีดำข้างใน ผมกล่าวคุณนายรีบยืนที่ผนังขืนลงลงมาอีกศพแย่แน่ เพิ่งพูดขัดคำผมก็ได้ยินเสียงเอียดอาหลายครั้งศพอีกศพหล่นโครมใส่หัวไปไข่ หาเอ้ยไปไข่โงหัวไม่ไหวเพราะศพจำนวนมากหล่นลงมาเหมือนหินยักษ์ ทีนี้เหิงเกาะตู้ใบหนึ่งที่ชิดผนังไว้แน่นกวาดตามองรายรอบ วันจินหลงรีบพาพวกเราออกไป ทว่ารอบบริเวณไม่เห็นวันจินหลงแม้แต่เงา ไม่รู้ว่าไอ้จิ้งจอกเฒ่าแอบหนีไปไหนแม้แต่ตะเกียงก็ไม่เห็นแล้วผมชักใจหายแม่งเราหลงกลละไอ้เปรตนั่นจะทำให้เราตายแต่เสียงของผมถูกกลบด้วยเสียงที่ศพหล่นลงพื้นเราสามคนมันอยู่ท่ามกลางพายุฝนถ้าไม่ทันระวังมีหวังไปพบยมพบาล ไม่รู้ว่าศพร่วงลงมามากเท่าไหร่เดิมทีตรงนี้เหลือพื้นที่ไม่มากอยู่แล้วตอนนี้กองกันจนแน่นพื้น ยังดีที่เราสามคนนะว่าโชคดีไม่มีใครโดนเข้าไปไข่เสียงชีวิตวิ่งมาหาผม งี่เง่าเหยียบฉันรีบมุดเข้าตู้เขาชี้ไปที่ตู้เปล่าเหนือหัวผมและยื่นมือจะให้ผมหยั่งเท้า แม่งเอ้ยบิดาไม่ได้รักตัวกลัวตายรู้หรือเปล่าถึงหลบได้คราวนี้นายยังคิดว่าฉันจะมีชีวิตรอดออกไปอีกหรือ ได้ยินชินี่เฮิงจู่ๆตะโกนลั่นไปไข่ระวัง ผมก็ไปไข่แหงหน้าขึ้นตามสัญชาตญาณแต่ไม่มีศพหล่นลงมาผมเพิ่งจะนึกว่าโชคดีพอเหลือเห็นข้างหลังไปไข่ก็ร้องลั่นไปไข่ศพมีชีวิตระหว่างพูดศพร่างหนึ่งก็เข้ามาถึงข้างหลังไปไข่แล้วหาเอ้ยไปไข่หลบตามสัญชาตญาณหันขวับถีบใส่ลูกถีบมีแรงมากศพโดนถีบจนเซไปแล้วพุ่งเข้าหาอีกผมรีบคลำตามตัวยังลนลานตอนเข้ามาผมพกติ้วไม้ท้ออันหนึ่งไม่รู้ตอนนี้จะได้ผลหรือไม่แม่งไม่มีทางอื่นแล้วผมก็ไม้ติ้วพุ่งเข้าหาศพพุ่งไปครึ่งทางผมก็นึกเสียใจ เพราะตอนนี้ทั้งบ้านมีศพลุกขึ้นยืนนับไม่ถ้วน สภาพเช่นนี้คงมีแต่ในภาพยนตร์ผีดิบ แต่ที่แตกต่างคือแตกต่างกันก็คือศพพวกนี้ไม่ได้เดินโซเซเหมือนผีดิบ หากแต่เดินเหมือนคนปกติ แม้ร่างกายจะร่วงหล่นแต่จนแตกหักขาดวิ่น แต่ฝีเท้ายังมั่นคงเหมือนเดิมทำให้รู้สึกไม่เหมือนกำลังเดิน แต่หากกำลังล่องลอย แม่ง พวกนี้เป็นผีดิบกันหมดเลยหรือ ผมจะถอยก็ไม่ทันแล้ว ชินิเหิงอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นเข้ารีบกระโดดลงข้างวงกรดศพทันที ศพพวกนั้นกลับไม่สนใจเขายังคงตรงมาทางผม เจียงซัววิ่งรีบขึ้นไปข้างบน ช่วงขณะที่ผมตะลึงอยู่ ไปไข่ก็ลากคอผมถอยไปชิดผนัง แต่ตอนนี้ไม่มีให้ถอยเสียที่ไหน แงนหน้าขึ้นมองยังคงมีตู้จำนวนมาก ประตูตู้เปิดออกอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ไม่มีศพกระโดดลงมา หากแต่โผล่หัวมองดูพวกเราเหมือนร้อยผมปีนขึ้นไป ผมกล่าว ไปไข่ปล่อย แม่งบิดาจะยอมตาย ไปไข่ลังเล แล้วพบอย่างรวดเร็วว่าศพที่อยู่เหนือหัวขึ้นไปนั่งอยู่กับที่ ได้สักตัวหนึ่งเท่าทุนสองตัวกำไร ไปไข่ปล่อยมือแล้วยื่นไฟฉายให้ผม ตัวเขาเองก็โถมออกไป ผมกัดฟันนึกในใจแม่งตายเป็นตายวะ ก้าวไปก้าวหนึ่งพอออกหมัดก็ซัดศพล้มไปล่างหนึ่ง ไม่ต้องเล็งแล้ว แค่ซีซัวควงหมัดก็พอ แต่ต่อให้ผมพยายาม จนหมดแรงยังคงถูกศพที่เข้ามาไม่ขาดสาย บีบจนถอยทีละก้าว ดูท่าห่างจากผนังไม่ถึงครึ่งเมตรแล้ว ไม่แค่กับชินที่เหิงก็ไม่ได้อยู่ว่างแทบจะใช้ทั้งมือทั้งเท้า แต่ศพพวกนั้นไม่ต่อต้านแม้แต่น้อย พอโดนซัดล้มลงก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว พวกมันมีเป้าหมายเดียวก็คือผม หาเอ้ย นี่มันอะไรกันวะ ไปไข่พุ่งเข้ามาขวางหน้าผม ชินนี่เหิงลองเลือดหมาดำสิ ก่อนเข้ามา ไปไข่แขวนขวดเลือดเยอะแยะไว้กับตัว ยามนี้เป็นประโยชน์แล้ว ล้วงออกมา บิดจุกซีสัวสาดไปทั่ว แต่ศพไร้ปฏิกิริยาแม้แต่น้อย หาเอ้ยแล้วเลือดไก่อะ ไปไข่รีบค้นตามตัวเป็นพลวัน ผมพลันได้คิด ถ้าจะลองงั้นเลือดอะไรก็ได้นี่หว่า ลงแรงที่ปากโดยไม่คำนึงถึงความเจ็บปวด ผมกัดปลายลิ้นจนเป็นแผลแล้วพ่นออกไป ผมกัดครั้งนี้เป็นแผลไม่เล็กเลย อารามรีบร้อนเลือดยังไม่ทันไหลดีก็รีบถมออกไป แค่ถึงหลังไปไข่เท่านั้น ผมเพิ่งจะเตรียมถมอีกครั้ง ก็ผ่านและเพนชินี่เหิง กระโดดออกจากกองศพอาปากพ่นเลือดออกมาคำใหญ่เหมือนผม เหตุการณ์ต่อจากนั้นเหนือความคาดคิดศพพวกนั้นถึงกับหยุดกึกพร้อมกันแล้วหันไปโถมใส่ชินอีเหิง เฮ้ย แม่งเลือดคนได้ผลเว้ย งี่เง่าแกไปทางโน้น เราสองคนถ่วงได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไปไข่ตวัดมือ บนข้อมือก็มีแผลใหญ่ทันทีแล้วพุ่งเข้าไป ในที่สุดผมก็ได้หอบหายใจคิดจะสูดหายใจอากาศหายใจอีกหลายทีแต่เลือดท่วมปากทำเอากับสำลัก มองไปรอบๆผมกัดฟันถีบผนังจนถึงตู้ใบหนึ่ง ผมไม่ได้คิดจะหนีเลยข้างบนยังมีศพอีกเยอะแยะรออยู่ในเมื่อเลือดคนได้พ้นผมจึงอยากลองดูว่าจะเปิดทางให้พวกเขาได้หรือไม่ แต่ผมคำนวณเรี่ยวแรงของตัวเองสูงเกินไปผมยังไม่ทันคว้าขอบตู้ได้นิ้วมือก็อ่อนยวบเวลานี้ผมแขวนตัวกลางอากาศไม่มีทางออกที่แรงที่เท้าได้เลยคราวนี้ผมเห็นดาวทองระยิบระยับเกือบสำลักเลือดในปากตายเองเพิ่งจะลุกขึ้นได้ไหล่ทั้งสองข้างก็ถูกล็อกตาย เสียงหนึ่งดังที่ข้างหูผมตามมาผมรับรองพวกเขาจะไม่ตาย เป็นวันจินหลงทำไมผมต้องเชื่อคุณผมพลิกตัวไม่จะดิ้นให้หลุดแต่วันจินหลงเหยียบน่องผมไว้ผมจึงล้มคุกเข่ากับพื้น นี่เป็นโอกาสดีของคุณผมพูดเป็นครั้งสุดท้ายถือกุญแจนี้ไว้แล้วตามผมมา แรงล็อกที่ไหลหายไปวันจินหลงชี้ข้างหูบนหัวผม คุณปีนไปตรงนั้น ที่เขาชี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่อยู่สูงมากผมจะขึ้นไปได้ยังไงตู้นั้นห่างจากพื้นอย่างน้อยสิบกว่าเมตรผมปีนไปถึงครึ่งทางมีหวังตกลงมาตาย ใช้นี่วันจิตหลงยื่นเชือกในมือให้ผมกลัวผมจะไม่วางใจจึงกระชากสองทีเชือกก็ดึงตึงเปรี้ยทันที ผมจึงเข้าใจว่าเมื่อกี้เขาหายไปไหนที่แท้ไปผูกเชือกนี้เองผมนึกดีใจในเมื่อผมปีนขึ้นไปได้ก็ช่วยชินิเหิงกับไปไข่ได้แล้วหันไปดูศพพวกนั้นยังคงไล่ตามชินิเหิงกับไปไข่ ผมรู้ว่าแม่นเขาสองคนจะมีฝีมือดี แต่ถึงอย่างไรก็มีขีดจำกัดชักช้าไม่ได้แล้วผมร้องว่าคำหนึ่งถือว่าให้กำลังใจตัวเองขณะเดียวกันเท่ากับเตือนชินิเหิงกับไปไข่ให้หนีมาทางนี้ ผมโหนเชือกถีบตู้ยืมแรงปีนขึ้นไปความสูงสิบกว่าเมตรก็น่ากลัวพอแล้วไม่กี่เมตรแรกยังพอไหวตอนหลังยิ่งตื่นเต้นมือทั้งสองข้างเริ่มหมดแรง ตอนนี้อุ้งมือมีแต่เหงื่อผมกลัวจะลื่นหลุดมือปีนไปครึ่งทางผมก็หมดแรง แต่นี้ไม่ใช่ที่ร้อนใจที่สุดผมมองซ้ายมองขวาพวกศพที่จ้องเราอยู่ข้างบนตอนนี้พากันค่อยๆไต่มาทางผม ผมไม่เหลือทางให้ถอยจะเป็นภูเขาดาบทะเลเพลิงก็ต้องกัดฟันไปต่อ ศพเพื่อนนั้นไม่ช้าไม่เร็วเหมือนรู้อยู่แล้วว่ายังไงผมก็หนีไม่รอด เหมือนรอเหยื่อส่งให้ถึงปากยังคงมองดูผมยังเฉยเมยแต่ความเฉยเมยนี้ยังน่ากลัวกว่าการแยกเขี้ยวยินฟันเสียอีก ตอนนี้สิ่งที่ผมพอจะโต้กลับได้เหลือแค่เลือดสดๆในปากได้ผลหรือไม่ยังไม่รู้ผมเกร็งพลังหันไปพ่นใส่ศพที่อยู่ใกล้ที่สุดคำหนึ่งเลือดกระเซ็นใส่หน้ามัน พอมองดูผมก็ใจเสีย แม่งไม่มีปฏิกิริยาแม้แต่น้อย อย่าสนใจอย่างอื่นปีนขึ้นไปตัวคุณมีกุญแจพวกมันทำอะไรคุณไม่ได้ วันจินหลงสั่นเชือกเล็งผม ผมได้ยินก็มั่นใจแข็งใจปีนขึ้นไปอีกช่วงหนึ่ง ใบหน้าของศพพวกนั้นใกล้ถึงผมเต็มทีเป็นดังที่วันจินรงบอกผมกับศพแทบจะประจันหน้ากันในระยะประชิด แต่มันไม่มีทีท่าจะโจมตีผมเลย ผมนึกในใจกุญแจนี้ขลังขนาดนี้เชียวหรือขับสิ่งชั่วร้ายได้หรือ หรือว่าศพในบ้านหลังนี้เฝ้ารักษาอะไรไว้และมีแต่คนที่มีกุญแจ จึงจะไม่ถูกโจมตีหรือกุญแจนี้เหมือนรหัสลับปลดสัญญาณเตือนภัยหรือ และผู้มันเฝ้ารักษาอะไร ผมคิดเช่นนี้ก็ปีนจนเกือบถึงบนสุด ระหว่างนี้ผมปีนผ่านศพนับไม่ถ้วนตอนแรกผมยังผวาอยู่ ต่อมาพบว่าปลอดภัยจริง ผมจึงผ่อนคลายลงแค่บังคับตัวเองอย่าไปสบตากับพวกมันไม่งั้นจะรู้สึกหนาวอย่าเยือก ปลายเชือกก็เป็นตู้เสื้อผ้าใบหนึ่งเช่นกันไม่ต่างอะไรกับตู้ใบอื่น ผมออกแรงเฮือกสุดท้ายคว้าขอบล่างของตู้ร้องวากแล้วปีนขึ้นไป จึงพบว่าในตู้ใบนี้เหมือนโลกอีกใบ ที่เข้าสู่สายตาผมตอนนี้เป็นอุโมงค์เล็กๆที่มองไม่สิ้นสุด ยิ่งเชื่อแล้วว่าบ้านหลังนี้ต้องซ่อนความลับใหญ่โตแน่ การจัดทำลักษณะนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นมาตรการป้องกันขโมย ทั้งบ้านมีตู้เสื้อผ้ามากมายถ้าไม่ใช่เพราะวันจินร้องผมคิดว่าผมคงไม่มีวันหาเส้นทางที่ซ่อนอยู่หลังตู้พบแน่ ผมนั่งหอบครู่หนึ่งแต่ผมรู้ว่าชักช้าไม่ได้ ผมมองข้างล่างเห็นไปข่ายกับฉินเหิงกำลังรมรันพันตูกับพวกศพ เห็นชัดว่าใกล้จะหมดแรงผมจึงจำต้องลุกขึ้นเปิดไฟฉายแล้วคลานเข้าไปในอุโมงค์ขนาดกว้างและสูงของอุโมงค์พอกับตู้เสื้อผ้า เดินในนี้แม้ต้องระมัดระวังแต่ไม่ถึงกับลำบากเพียงแต่ตอนนี้ผมมือเท้าอ่อนยั่วไปหมด คิดจะคืบคลานไปข้างหน้าได้แต่ใช้ทั้งมือทั้งเท้าคลานไปไม่นานผมได้ยินเสียงข้างหลังหันไปดูเห็นว่านจินรงก็เข้ามาในอุโมงค์ เขาบุยปากไปข้างหน้าเป็นเชิงให้ผมคลานต่อไป ผมกล่าวสุดทางนี้เป็นอะไรตอนนี้คุณบอกผมได้ละคุณเฝ้าทางเข้าไว้ถึงแม้ผมจะสำนึกเสียใจก็หมดโอกาส นี่เป็นความลับที่คุณไม่รู้วันนี้ผมจะเฉลยให้ดู วันจินหลงเดินไหลก้าวมาใกล้ผมลากผมลุกขึ้นใช้ไหล่พยุงผมให้เดินไปต่อ คุณประหยัดแรงน้อยเดี๋ยวต้องมีตอนคุณอยากคุกเข่าลง อุโมงค์นี้ยาวกว่าที่ผมคิดตอนแรกผมคะเนตามพื้นที่ของบ้าน อุโมงค์จะยาวแค่ไหนก็ไม่เกินสิบเมตรไม่งั้นเราก็ถึงนอกบ้านแล้ว แต่พอเดินเข้าไปจึงพบว่าสถานที่นี้ไม่สามารถคะเนด้วยหลักการทั่วไป ผมจึงนึกถึงริมฝั่งแม่น้ำมรณะเมื่อครั้งก่อนยังอดไม่ได้ก็เป็นระเบียงสายยาวที่เหนือหลักการทั่วไป จึงนึกอยู่ว่าอุโมงค์นี้จะเป็นสกายวอล์กสายหนึ่งที่พิลึกพิลั่นหรือไม่ ไม่มีอะไรให้ยึด เหมือนลอยอยู่กลางอากาศขัดกับหลักฟิสิกส์และสถาปัตยกรรมศาสตร์อย่างสิ้นเชิง อาจเพราะคนเราตอนหมดแรงล้าสุดขีดสมองจึงเลอะเลือน ผมคิดเลยเถิดโดยไม่รู้ตัว ตอนหลังผมเดินเซไปเซมาแทบต้องอาศัยการพิงกับว่านจินหลงจึงไปข้างหน้าได้ในที่สุดก็ถึงอุโมงค์เราเห็นประตูบานหนึ่ง ประตูบานนี้แวบแรกที่เห็นคุ้นตามากผมนึกอยู่ว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับแม่น้ำมรณะแน่ เพราะที่ยอดสิ่งปลูกสร้างริมฝั่งแม่น้ำมรณะ ผมเคยเห็นประตูที่เข้าสู่เส้นทางประพบบานนี้ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือรอยซ่อมแซมเหมือนกันราวกับแกะ แต่เรื่องราวผ่านมานานขนาดนี้ผมจำไม่ได้ว่าผิดเพี้ยนไปบ้างหรือไม่แต่อย่างน้อยประตูบานนี้ก็คล้ายกับประตูที่ริมฝั่งแม่น้ำมรณะมาก วันจินหลงให้ผมพิงกับผนังแล้วผลักประตูเปิดออกอย่างระมัดระวัง ผมเตรียมใจกับการเห็นตะเกียงนับไม่ถ้วนแล้วทว่าหลังประตูเปิดออกผมกลับพบว่าข้างในมืดสนิท วันจินหลงคว้าไฟฉายของผมส่องดู ผมเห็นอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งที่มืดและลึกหนึ่งเดียวที่ต่างจากข้างนอกคือ บนพื้นอุโมงค์นี้มีโซ่เหล็กขนาดเท่าแขนผู้ใหญ่โซ่เหล็กไม่มีสนิมยังสะท้อนแสงพิกลภายใต้ลำแสงไฟฉาย เราจะถึงแล้ววันจิตหลงพยุงผมอีกครั้งเจียงซัวผมรู้ว่าคุณคิดว่าผมไม่ใช่คนดีแต่คุณต้องรู้ว่าโลกใบนี้ไม่มีคนดีในความหมายที่เคร่งครัด ผมไม่ส่งเสียงการได้นั่งพักบนพื้นครู่หนึ่งทำให้ผมฟื้นฟูเรี่ยวแรงได้บ้าง ผมรู้ว่าถ้าแข่งขืนผมไม่มีทางสู้วันจินหลง ผมไม่ใยดีต่อชีวิตแต่ที่ผมต้องพะวงคือจะช่วยอิชินอีเฮิงกลับไปค่ายอย่างไร ในเมื่อถึงแล้วคุณควรจำไว้ได้เลยว่าเคยรับปากอะไรเพื่อนที่ดีที่สุดของผมสองคนยังอยู่ข้างล่างนะ ผมรู้พวกเขาจะปลอดภัยโดยเร็ววันจินหลงผายมือทำท่าเชื้อเชิญ ทางช่วงสุดท้ายผมหวังว่าคุณจะเดินเอง ผมเดินไปข้างหน้าอุโมงค์ช่วงนี้หนาวผิดปกติจนฟันกระทบกันกึกกัก ผมถูมืออังกับปากไม่เห็นไอสีขาวอุณหภูมิในนี้ไม่ได้ต่ำจนเกินไปแต่ความหนาวเย็นเหมือนเสียดกระดูก ยังดีที่อุโมงค์ช่วงนี้สั้นมากเราแค่เดินร้อยกว่าเมตรก็ถึงปลายอุโมงค์คราวนี้ที่ปรากฏเบื้องหน้าถึงกับเป็นบ่อน้ำบ่อหนึ่ง โซ่เหล็กหายลับไปในบ่อเหมือนเชือกชักน้ำแต่ผมไม่รู้ว่าปลายอีกข้างคล้องกับอะไร วันจิตหลงยื่นไฟฉายให้ผม ส่วนตนเองลากโซ่เหล็กขึ้นมาดูเหมือนโซ่เหล็กจะหนักมากเอ็นเขียวที่หน้าผากวันจินหลงปูดโปน ทั้งอุโมงค์ก็มีแต่เสียงสะท้อนแกรกกรากของโซ่ที่กระทบกับปากบ่อฟังแล้วขนลุกผมคะเนว่าปากบ่อทำด้วยโลหะ ดูแล้วน่าจะเป็นวัสดุเดียวกับโซ่เหล็กมีประกายสีครามเรื่อยๆบนขอบบ่อไม่มีลวดลายหรือการแกะสลักใดๆดูแล้วเรียบลื่นมากผมไม่ได้พิธีพรามลองคลำดูแต่จู่ๆในหัวผุดความคิดหนึ่งวันจินร้องที่อยู่ขอบบ่อปราศจากการระวังตัวถ้าผมผลักเขาลงไป ลงมือก่อนผมจะได้เปรียบและทำให้อำนาจการควบคุมสถานการณ์เปลี่ยนเป็นของผมหรือไม่ ขณะคิดเช่นนี้ว่านจินหลงพลันหยุดลง ผมสะดุ้ง คนคนนี้ลึกล้ำสุดอย่าง เขาสามารถอ่านความคิดของผมได้ด้วยหรือ ส่องไฟฉายดูจึงรู้ว่าผมตกใจไปเอง ตอนนี้ว่านจินหลงชี้ไปที่โซ่เหล็ก คุณเจียง โปรดเอากุญแจคุณเปิดนี่ ผมเพ่งดูจึงเห็นปลายโซ่เป็นแม่กุญแจขนาดใหญ่ สนิมเครอะจนไม่เหลือรูปเดิม แต่เข้ากับลูกกุญแจในมือผมพอดี ที่ผมยิ่งแปลกใจคือโซ่เหล็กเส้นนี้ยังชักไม่สุด แม่กุญแจนี่แค่จู่ๆล็อกไว้บนโซ่อย่างไร้ต้นสายปลายเหตุ ดูแล้วเหมือนใครบางคนไม่มีที่วางแม่กุญแจจึงล็อกไว้อย่างนั้นเอง ซึ่งไม่มีความจำเป็นใดๆต้องไขออกเลย ผมกล่าว แม่กุญแจนี่ไม่ได้ล็อกอะไรไว้เลยทำไมต้องไขอ่ะ คุณไขเถอะนะเพื่อนคุณข้างล่างนั้นไม่มีเวลาให้คุณคิดแล้ว ผมถอนใจเฮือกสำหรับผมแล้วไม่เหลือช่องให้ต่อรองใดๆ ผมไม่มีทางเชื่อคำพูดทั้งหมดของวันจินหลง แต่เพื่อชินที่เหิงกับไปไขยังคงต้องลองดู ผมล้วงลูกกุญแจออกจากอกเสื้อเดินเข้าไป มือคลำแม่กุญแจ ความเย็นเยียบถ่ายทอดจากมือถึงหัวใจทันที ผมสูดหายใจคิดว่าแม่กุญแจกับลูกกุญแจที่สนิมเครอะขนาดนี้ คงเสียบเข้าไปยาก นึกไม่ถึงว่าดูเหมือนลูกกุญแจจะถูกแม่กุญแจดูดเข้าไปทันที ผมไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ ก็ได้ยินเสียงแกรกและแม่กุญแจก็เปิดออกในพริบตา ผมงงอยู่หลายวินาที ในอากาศมีแรงกดดันที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ตามมาด้วยเสียงโครมดังสนั่นดังมาจากก้นบ่อ สิ่งนี้ดังสนั่นจนผมแทบจะนั่งลงกับพื้น นี่เป็นเสียงฟ้าผ่า ฟ้าผ่าก้นบ่อหรือ ผมร้องโอ้ มองดูวันจินหลง เขากำลังยิ้มแยกเขี้ยว มองดูผมอย่างประสงค์ร้าย คุณเจียง ทุกอย่างจบแล้ว